สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 18 ตุลาคม 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ 0 กับ 1 2 กับ 3 นะ 00 01 02 03 04 06 07 08 นะ 10 11 12 13 14 15 17 19 หรือเพื่อนๆจะรูดเอาก็ได้เด้อ3ตัวก็ 0 1 1 0 1 2 1 2 3 2 1 3 7 1 3 7 3 2 6 จับคู่ก็ 0 1 1 0 0 2 2 0 0 3 3 0 1 3 3 0 เฮ้ย 1 3 3 1 เนาะ ลาวสามัคคีเมื่อคืนนี้ก็ไปเข้า3ตัวตรงๆลาวสามัคคีวีเด้อจับคู่กันเนาะ สามัคคีธรรมดาก็ไปเข้าสามัคคี VIP เด้อ3ตัวตรงเมื่อคืนนี้ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ5กับ8 6กับ9 50 51 52 53 56 57 58 59 นะ 80 81 83 85 86 87 89 นะคะ 689 989 95 759 680 568 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ก็ 5 6 6 5 5 8 8 5 5 9 9 5 6 9 9 6 8 9 9 8 เนาะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ สามัคคีเฉพาะกิจ VIP สามัคคี VIP เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ สามัคคีกับสามัคคี VIP เด้อเมื่อคืนนี้มันแตก3ตัวเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันวันนี้เนาะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ